สวัสดีค่ะ พบกับ Khwanta นะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ EP ที่ 80 แล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ เขาหยุดเราไม่ให้สำเร็จ แต่เขาไม่ได้ล้มเหลวไปกับเรานะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็คือจะเกี่ยวข้องแล้วก็คล้ายๆกับ EP ที่แล้วนิดนึงเนาะ ก็คือว่าเรื่องของการที่เราไม่ลงมือทำในสิ่งที่เราอยากทำและเราควรทำนะคะ เขาก็ตั้งคำถามเนาะว่าเคยไหมเวลาที่คุณคิดอยากจะทำอะไรบางอย่าง แล้วมีคนมาคอยบอกว่าอย่าเลยทำไม่ได้หรอกหรือว่าเชื่อเถอะคุณเจ๊งแน่นะคะ แล้วคุณก็ลังเลเนาะแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าไม่ทำนะคะ เพราะว่ากลัวค่ะ กลัวจะเป็นอย่างที่เขาพูดเนาะจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยคุณก็ยังคิดอยู่เลยว่า ถ้าคุณทำไปในตอนนั้นน่ะจะเป็นยังไงนะ มันจะสำเร็จไหมหรือว่ามันจะล้มเหลว นี่คุณตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่าที่ไม่ทำนะคะ ถ้าคำถามพวกนี้ ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของคุณนะคะ แสดงว่าคุณน่าจะยังมีความเชื่ออะไรบางอย่าง ในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะทำนะคะ คุณรู้อยู่ลึกๆว่าคุณทำได้ แล้วคุณก็เชื่ออยู่ลึกๆว่าคุณจะสำเร็จค่ะ แต่คุณก็ยังยอมให้คนอื่นเนี่ยมาหยุดคุณไว้นะคะ คำถามง่ายๆเลยนะคะ ก็คือคุณคิดว่าคุณล้มเหลวไหมคะที่ไม่ได้ทำนะคะ หรือคุณคิดว่าการที่ทำไปแล้วไม่สำเร็จเท่านั้นถึงเรียกว่าล้มเหลวคะเพราะว่า ความเป็นจริงอะค่ะ ก็คือมันมีความล้มเหลวอีกแบบนึงค่ะ ที่มันแย่ซะยิ่งกว่าการทำแล้วล้มเหลวอีกนะคะ นั่นก็คือการไม่ทำค่ะ การที่ไม่ได้ทำเนี่ยมันแย่กว่าตรงไหนนะคะ มันแย่กว่าตรงที่ว่า เพราะว่าชีวิตเนี้ยคุณจะไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่าถ้าคุณทำน่ะ มันจะสำเร็จหรือว่ามันจะไม่สำเร็จนะคะ คุณน่ะ ล้มเหลวไปแล้วตั้งแต่คุณยังไม่ได้ทำค่ะ ถ้าคุณคิดแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ชีวิตนี้คุณก็คงจะไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะ แล้วคุณก็อาจจะกลายเป็นคนที่กลัวความล้มเหลวนะคะ จนมีชีวิตที่ล้มเหลวไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ จะบอกอะไรให้ว่าความล้มเหลวเนี่ยค่ะ มันไม่น่าเสียดายหรอก แต่การไม่ได้ทำอะไรเลยต่างหาก ที่มันจะน่าเสียดายยิ่งกว่านะคะ คนอื่นเขาอาจจะพูดว่าคุณจะทำไม่ได้ คุณจะไปไม่รอดนะคะ คุณจะล้มเหลวยังไง นะคะ แต่คุณอาจจะต้องเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำเนาะ เพราะว่าถึงยังไงนะคะ ถึงยังไงอ่ะ คุณล้มเหลวอ่ะ เขาก็ไม่ได้มาล้มเหลวไปกับคุณค่ะ แล้วทำไมคุณต้องยอมให้เขามาหยุดคุณไม่ให้สำเร็จคะ อยากจะให้ลองถามใจตัวเองดูเนาะ โอเค นี่ก็คือบทนี้นะคะ เขาหยุดเราไม่ให้สำเร็จ แต่เขาก็ไม่ได้ล้มเหลวไปกับเรานะคะ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงเนาะ จริงๆเรื่องนี้ค่ะ ถ้าเกิดตาม Khwanta มาตั้งแต่ EP ที่แล้วมาแล้วก็ที่แล้วแล้วมาไม่กี่ EP เนาะ มันจะเป็นเรื่องในทำนองนี้นะคะ ซึ่งขวัญแน่นอนว่าจุดยืนของขวัญเนี่ยเห็นด้วยอยู่แล้วเนาะมันก็มีหลายเหตุผลหลายปัจจัยเลยที่ว่าเฮ้ย ทำไมเราถึงไม่ควรที่จะฟัง คนอื่นหรือว่าเชื่อคำของ คนอื่นในสังคมบอกมากจนเกินไปเนาะแล้วเราก็กลัวมากจนเกินไปเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไร นะคะมันไม่มีอะไรแบบบอกเราเลยว่าอันนี้คือไม่ได้อันนี้คือได้อันนี้คือควรทำอันนี้คือไม่ควรทำใช่ไหม ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังในหลายๆ EP นะคะว่าบางทีเรากลัวเกินนะคะเรากลัวเกินไปทั้งที่จริงแล้ว ล้มเหลวแล้วยังไงต่อล้มเหลวไม่มีจริงค่ะทุกคน ความล้มเหลวเนี่ยถ้าจะแปลหรือว่าจะใช้คำให้มันถูกต้องมากกว่านี้นะมันคือการเรียนรู้ค่ะทุกคนก็อย่างที่เอดิสันเคยบอกว่าเขาไม่ได้ค้นพบ นะคะเขาไม่ได้ค้นพบวิธีที่ทำไม่สำเร็จนะ แต่เขาค้นพบวิธีการที่ถ้าทำแล้วเนี่ย มันจะ ไม่เกิดไฟก็แค่นั้นเองเขาค้นพบวิธีการอีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าเขาทำไม่สำเร็จแต่เขาค้นพบวิธีที่ไม่ได้ทำให้เกิดไฟเฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้ค่ะไม่มีอะไรที่เรียกว่าล้มเหลวค่ะถ้าเรานิยามคำว่าล้มเหลวเป็นแบบนี้นะมันจะไม่มีอยู่ค่ะมันจะเป็นแค่การเรียนรู้เท่านั้นเองเนาะ แล้วก็มีตัวอย่างเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะของสตาร์ทอัพหรือว่าไม่ว่าจะของคนที่เขาทำได้แล้วเนี่ย ทุกคนล้วนผ่านนะคะการตัดสินใจแบบนี้มาทั้งสิ้นนะคะล้วนผ่านคำห้ามปรามคำดูถูก คำเย้ยหยันต่างๆมากมายว่าคุณมันบ้าคุณมันเพ้อฝันคุณทำไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งแล้วยังไงเนาะมันก็ เป็นแค่สิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่งใช่ไหมคะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เนาะไม่ว่าเราจะทำสำเร็จหรือเราทำล้มเหลว ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะแบบยังไงอะ เราจะเอาความสำเร็จไปฟาดหน้านะมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่คือ ยังไงอะต้องบอกว่าอย่าให้คำพูดของคนอื่นอะมันมีอิทธิพลกับเรามากจนเกินไปเนาะไม่ว่าคำพูดของเขาจะจริงหรือไม่จริงนะคะ การตัดสินใจของเราก็ต้องมาจาก inner มาจากความตั้งใจมาจากข้างในเสียงข้างในจริงๆไม่ใช่มาจากคำของคนอื่นโอเคไหม ซึ่ง แน่นอนคือขวัญน่ะเชื่อเต็มร้อยแล้วขวัญก็อยู่ในกระบวนการนั้นอยู่นะคะมีบางอย่างที่ขวัญกำลังทำอยู่โดยที่ขวัญก็ไม่ได้สนใจเสียงคัดค้านจากคนอื่นมากนักนะคะ แล้วมันก็มีหลายอย่างที่คนอื่นเคยบอกว่าอย่าเลยอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่าขวัญก็ ทำในทางตรงข้ามเนาะแล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาโอเคนะคะผลลัพธ์ก็คือเฮ้ยมันดีแล้วที่เราทำแบบนั้นในวันนั้นใช่ไหมคะ อย่างเช่นเรื่องง่ายๆเลยก็คือการลาออกจากข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีเหตุผลมากมายที่ว่าทำไมเราไม่ควรลาออกใช่ไหมคะก็อย่างที่รู้ว่าประเทศนี้เราต้องพึ่งพาสวัสดิการจากรัฐใช่ไหมไม่งั้นน่ะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะมีความมั่นคงในชีวิตหรือเปล่าหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่มีความสำคัญสำหรับขวัญไงคือขวัญเชื่อว่า ขวัญไม่ต้องการพึ่งพาเงินบำนาญแล้วขวัญก็มีความสามารถมากพอที่จะหาเงินบำนาญนั้นด้วยตัวเองได้นะคะ และการลาออกนั้นก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเนาะนี่คือเหตุผลเล็กๆเหตุผลหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นนะคะทุกคนมันมีอะไรไหมอ่ะที่เราแบบ เราลึกๆแล้วเรารู้ว่าเราอยากลองทำและเราล้มเหลวได้เราสามารถลองผิดลองถูกได้และเราเรียนรู้ได้มันไม่ใช่ว่าถ้าเราลองทำแล้วเราล้มเนี่ยเราคือตายนะคะ แล้วมีคนมาหยุดเรามีคนมาบอกมีคนมาเตือนอาจจะเป็นความหวังดีนั่นแหละเนาะแต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าทุกคนกำลังถามใครอยู่นะคะ ถ้าทุกคนไปถามคนที่ไม่เคยทำธุรกิจแต่ทุกคนมาปรึกษาว่า ผมหรือฉันอยากที่จะทำธุรกิจเนี่ยฉันต้องทำอะไรควรทำธุรกิจดีไหมถ้าคุณไปถามคนที่เขาไม่เคยทำเขาก็ต้องบอกว่าอย่าทำเลยเสี่ยง เสี่ยงมากคุณจะแบบเจ๊งได้นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปถาม CK ไปถามแบบหลายๆคนน่ะคุณจะได้คำตอบอีกแบบนะคะหรือ คุณเป็นข้าราชการแต่คุณต้องการลาออกแต่คุณไปถามข้าราชการที่เขาอยู่มา10 ปีแล้วอย่างเงี้ยแน่นอน เขาก็ต้องบอกว่าอย่าลาออกเลยเป็นข้าราชการดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่ว่าคุณต้องถามตัวเองอะว่าคุณจะเอาอะไร คุณต้องถามตัวเองว่าตอนอายุ90 ปีอะคุณจะเสียใจไหมในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถูกของคนที่คุณไปขอคำปรึกษานั่นแหละ มันก็ถูกนะคะ มันก็ถูกก็คือคุณอาจจะไม่ได้อยากทำมันจริงๆก็ได้เนาะคุณอาจจะแบบ ไม่ได้ต้องการมันจริงๆเนาะธุรกิจนั้นอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่ อยากทำจริงๆก็เลยรู้สึกว่าโอเค คำของเขาก็คือมา confirm ว่าไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวเจ๊งนะคะหรือว่าการลาออกนั้นน่ะอาจจะไม่ได้อยากลาออกจริงอาจจะไม่ได้แบบมีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะไปทำอย่างอื่นเนาะเพราะงั้นคำแนะนำที่บอกว่าอย่าลาออกเลยเป็นข้าราชการดีที่สุดแล้วนะคะ มันก็อาจจะเป็นคำ confirm ว่าโอเคเป็นข้าราชการดีที่สุดแล้วฉันก็คง อยู่ไปนั่นแหละเนาะคงจะแบบ เป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะซึ่งก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทางไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณใช่ไหมคะเพียงแต่ว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไปได้ไกลกว่านี้เนาะหรือว่าไปได้อีกนะคะขวัญอยากให้ทุกคนนะ ลองหยุดฟังเสียงคนอื่นแล้วฟังเสียงข้างในตัวเองเยอะๆนะคะทุกคน เนาะมันมีเรื่องนึงจำไม่ได้ว่าเคยแชร์ในคลิปไหนเนาะแต่มันเป็น งานวิจัยจากหนังสือที่มีชื่อว่า 5 ความลับที่คุณต้องค้นให้พบก่อนตายนะคะ ความลับข้อที่1เลยก็คือว่าคนเราอะค่ะ ที่สูงอายุแล้วที่แบบอายุเยอะแล้วแบบประมาณ 80-90 เนี่ย คนเรา หมายถึงผู้สูงอายุเหล่านี้ค่ะที่เป็นกลุ่มตัวอย่างที่แบบถูกถามคำถามเรื่องเนี้ยว่ามีอะไรที่จะบอกคนรุ่นหลังไหมเนาะเขาบอกว่า คนเราเสียดายที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวมากกว่าเสียใจในสิ่งที่ทำแล้วไม่สำเร็จ เนาะเพราะงั้นน่ะ คุณจะกลายเป็นคนแก่คนนั้นหรือเปล่านะคะ ลองถามตัวเองว่าถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราปรารถนาหรืออยากทำในตอนเนี้ยตอนที่เรายังมีแรงตอนที่เราอายุ30 40อะไรเงี้ยหรือ20กว่าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วถ้าเราไม่ได้ทำ เราในอายุ90จะเสียดายไหม ถ้าคำตอบคือใช่เนาะขอแนะนำว่าคุณอาจจะต้องลองเริ่มทำอะไรบางอย่างนะคะแต่ถ้าคำตอบนั้นก็คือไม่อะฉันก็ไม่ได้เสียดายมันก็เป็นแค่ความอยากทั่วๆไป จริงๆก็ไม่ได้อยากทำขนาดนั้นเนาะ คำแนะนำก็คือไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรกับคุณนะคะ เพราะงั้นก็นั่นแหละกลับไปถามตัวเองว่าไอเนี้ยมันสำคัญกับชีวิตฉันมากแค่ไหนแล้วฉันจะเสียดายไหมถ้าไม่ได้ทำมันในวันนี้นะคะเพื่อที่ให้อะไรคะเพื่อที่ไม่ให้คำของคนอื่นๆเนี่ยมาหยุดเรานะคะคำของคนอื่นๆในสังคมหรือความคิดเห็นของคนในสังคมหรือคำตัดสินของผู้คนนะคะมาหยุดเราเนาะเพราะว่าเขาหยุดเราไม่ให้สำเร็จแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ล้มเหลวไปกับเรานะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันมีแค่2อย่างค่ะ ก็คือเรียนรู้แล้วก็สำเร็จค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ